สงสัย
รอบนี้น้ำตาล แค่20นะ เราเปิดโอกาสให้สองคนนี้ก่อนเนาะ เดี๋ยวเราจะมีคู่แข่ง ต่อไปป.1กรออุงอ กรออุงอ
ไม่ง่ายหนูอ่านละ
เอ๊ะเรียนได
คุณครูเจ้าขา
้
เป่าพูด
ก็เขาไม่เป็นไรเขาพูดแต่คนอื่นไม่พูดไงเรียนเขามีแบบนี้ให้คุณครูให้ ไม่เป็นไรอ่ะต่อไปป.2 ป.2 ดูดีๆป.2 ดูดีๆ อ่ะต่อไป
สองขา สองขา คุณครูก็จะพูดก่อน
สองข้าง เป่าพูดชัดเจนนะ
สอง
สองข้างต่อไปป.1 ป.1 ตบมือหนึ่งครั้ง ตบมือหนึ่งครั้งป.1 ดูดีๆป.1 ดูดีๆหาคำง่ายๆให้
ดูดีแล้ว
เว้ยคำนี้มีแล้วเราอ่านแล้วคำเมื่อกี้เราอ่านแล้ว
นี่
เอาดีๆเปิดขาแก่ให้ดูอีก อ่ะซอสระไอ
ไอ
อุ้ยเมื่อกี้ได้ยินเสียงใครพูดก่อน
แย้
แยมไปเลยน้ำตาลพูดเบาอ่ะพอน้ำตาลพูดเบาปั๊บคุณครูก็ไม่ได้ยินเสียงน้ำไม่ได้ยินเสียงน้ำตาลดิคุณกระถินพูดดังๆพูดเหมือนอะไร พูดเหมือน
แย้
แยมอ๋อแยมเนี่ยพูดเสียงดังฟังชัด อ่ะเว้ยเดี๋ยวนับก่อนนับก่อนได้กี่ใบแล้วนับก่อนได้กี่ใบ
ผอมโต
ผอมโซ ผอมโซ
จริงๆ
ผอมโซ ข้อหนึ่งสละ โอ้ ไม่อยากจะพูดเดี๋ยวให้รู้สละ
โอ้ย
อ่านว่าอะไร อสระเอออ่านว่า ไม่ใช่รอเออมันเป็นออ่าง
โอเออ
ไอ้ยาเดินมา โอ้โห ไม่น่าเชื่อเอาไป100 บาท ได้กี่ใบแล้วนับเลยป.1 15ใบป.2 20ใบ
นับสินับสิ
มั่วนับ
สิบ
นับ10
นับตังค์มาจากไหน
นับตังค์
ยายบอกว่า
นับตังค์ต่อไปป
หนึ่ง
ป
หนึ่ง
ป.1 ป.1 ป.1
ยูรีนับสามยูรี
ออะ
รอไอ
เฮ้ย
อะไร
อ้าว ห้ามพูดนะเธออยู่ปไหน เธอจะตกชั้นไปอยู่ป.1หรือเอาเดินออกมา คุณ
อะไร
เอาไป20
อะไร ต้องอะไร
เวลามารับของคุณต้องขอบคุณครับขอบคุณค่ะด้วยนะคะต่อไปป.2 ให้เดินมาเองนะคุณครูเกียรติเดินแล้วให้เดินมาเองเลย คุณครูว่าเดินสลับกันแน่แหละมีแค่กวางตุ้งน้ำตาล
พี่ ย่าไม่ต้องเดินเลย
เดินมาสลับกันน่ะสองคนเขานั่นแหละ ดูดีๆคุณมันโนคุณตั้นนั่งดีๆ คุณตั้งใจด้วยคุณแนททิวคุณยาย่าคุณมินคุณเป็นคุณ
เป้า
เปา
มีมานี่เขา
เธอดีดูดีๆ เธอดูดีๆคุณครูไม่เคยลำเอียง
ปสองอยู่ครับ เอาไปดู
ไม่เคยลำเอียงเลยคุณครูไม่เคยลำเอียง
ไม่ยังเลย ริมน้ำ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 
ทำไมน้ำตาลกับกวางตุ้งไม่อ่านนะลูก
ริมน้ำริมน้ำ
ฮะ
ริมน้ำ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 
ตายแล้วกวางตุ้งกับน้ำตาลไม่ยอมอ่าน
ริมน้ำ
อ่ะให้ตั้นไม่พูด แนททิวพูดแนททิวออกมา มโนออกมา ยาย่า คนละ20 20 20ไปเลยปาได้พูดไหมเมื่อกี้ ไม่ได้พูดปีนได้พูดไหมพูดเดินมา
กูจะมาเป็นพูดทีหลัง
ไม่เป็นไรเอ้ายังดียังพูดเอ้า ไป20 บาท
20 บาทแล้ว
ริมน้ำต่อไป
ปหนึ่ง
ป.1 ป.1
20
อุ้ย คำนี้ง่ายอ่ะ
หอยยุย
สระอำ
หอยยุยรอ ยูมามินเนาะ
พร้อมหรือยังป.1ก็ป.1ครับ
รออิมดำ
ฮะ
รออัมดำ
อ้าวดอมดำคุณกระถินออกมาเลยสองใบเลยแล้วก็คุณ ไม่ใช่นาวีไม่ได้พูดเมื่อกี้คุณแยมเอาหนึ่งอ่ะคุณแยมไปหนึ่งใบ ขอบคุณค่ะคนไหนพูดอ่ะก็คือได้อ่ะคนไหนไม่พูดอดต่อไปป.2
เฮ้ยผมได้สิผมได้ อ้าว สี่ใบเท่ากัน
ป.2ครบหรือยังอ่ะป.2อ่ะ
ยังไม่เขาได้สี่ใบสองได้เขาได้ห้าใบสองได้สี่ใบ
คำนี้
ให้ดูดีคนใช่ไหม
ให้ดูทุกคนเดี๋ยวเพื่อนว่าลำเอียง กลับหัวเอาใหม่
ขอว่าหัวขอ ว่าหัว ขอว่าหัว
เดินมาสิ เดินมา ไม่ เมื่อกี้ ท่านคิวเขาอ่าน ขอวัวผัวจริงนะแต่ว่าสระแต่ว่ามันมีอันนี้ขึ้นมาสระอัว ขออัวผัวใช่ไหม
หัวสมอง
มันมีตัวนี้นะเมื่อกี้สะกดเกือบถูกนะคะเอาไป
ขอ อันนี้ตังหนูอ่ะอันตังหนู
โอ้มโนเริ่มเอา มโนเริ่มเก่งแล้ววะ
แม่คะ
ต่อไป
ได้60 บาทอีกแล้ว ไม่เขาได้60 บาท
ไงนะลูก มันที่เขาทำอ่ะทำหินอะไรปะ
กี่ ทำหินที่มันเป็นสาร
ฮะ
หรืออะไร
สันตะปุไม่ใช่หินที่มันเป็นเนี่ยเขาทำอ่ะทางนี้ใช่ไหม
พี่ ได้กี่บาทเขาได้ 60
ทาง
ไม่ค่ะมันอยู่ตรงวัด เราได้16 บาทใช่ไหม60
เหรอ
บาท
เดินนะระวังนะลูก
เขาได้ 200
อ้าวต่อไปข้อหนึ่งง่ายๆเว้ยคำนี้ง่าย
260เขาได้ 200 อุ้ยมันมีเยอะกว่าเขา
นาวีถ้านาวีพูดเดี๋ยวอดนะเดี๋ยวไม่ทันเพื่อนนะเดี๋ยวนี้ตอนนี้กระถินจะจ้องแล้วนะ
ไง
สละเอา
แล้วเอาเราไม่ใช่ไม่ใช่
เดินมาเดินมาเห็นไหมตอนนี้กระถินเริ่มแล้วเริ่มเก่งกว่านาวีแล้วนะหอเอาสะกดให้ฟัง
โอ้ย
หอ
เอา
หอเอาหาวเอาไป
แม่ได้หัวขวบ
ต่อไป
เจ๊เพียวเจ๊จิ๊บจิ๊บเจ๊จิ๊บไปหัวขวบขวบนี่เกือบถูกเขาได้ห้าใบ
โอ้ยปสอง
อาบน้ำอาบน้ำชื่นใจ
สามคนหนึ่ง กวางตุ้งกับ
น้ำตา
น้ำตาลเดินมา คนละใบเอาไปคนละ20 บาท
ได้ 40
เอาไปกินขนมคนละ20 20นะคุณครู รวยมากเลย
โดนตบแน่ๆเลยน้ำตาล
ต่อไป
น้ำตาลกับวางตุ้งโดนตบแน่
เงินเยอะ
น้ำตาลได้ 4เขาได้60แต่ถูกได้5ได้พออะไรค่ะ
ต่อไป ไม่บอก
นี่น้ำตาลได้เท่าไหร่น้ำตาลได้ 6 พี่เห็นปหนึ่ง
ต่อไป หาให้ปหนึ่งง่ายๆไว้คำนี้ เมามากเลยกินแล้วเมามาก
ไม่ไหวเมา
คำนี้
ไม่ใช่
สออุ
สุ
สุอะไรนะ
สุรา
เอาเดินมาสุรา
สุรา สุราคืออะไรนะคะ
สะกดให้ฟังหน่อยสออุ รออา อ่านว่า
สุรา
เมื่อกี้ ยาย่าถามว่าสุราคืออะไร
สุราคือเหล้า
สุราคืออะไรลูก
เหล้า
สุราก็คือเหล้านะคะก็คือพวกแอลกอฮอล์นะคะนักเรียนได้ดูวันนั้นที่พระอาจารย์มาสุราเมรยะมิชฌปมาสถานาเวรมณีสิกขาปทาสมาธิยามิ
ตอนนี้ใครแล้ว
ก็คือ เป็นเหล้าใช่ไหมคะคือสุราพวกของมึนเมานั่นเองนะคะต่อไป
ปสองครับ
ป ได้กี่ใบแล้วเนี่ยเหนื่อยแล้วเนี่ย
สองใบ
เหนื่อยแล้ว
หนูได้3 ใบครับ
ลดขนาดป.1 ได้กี่ใบป.1 เอาไป10 ใบแล้วเหนื่อยแล้ว
หนูได้6ใบ
เอาป.1 10 ป.2 15 พอ
เย้
ลดปริมาณ
เหลือ 4 ใบ
ใช้เสียงเยอะเหนื่อยป.1 10ใบ
ป
ป
2
2 15 ตอนนี้ป2ป 1ป 1แยกได้กี่ใบละ
15 ไปป 1
นับเลยฮะ กระถินเท่าไหร่ เฮ้ย4 5 6ใกล้ละ
เฮ้ย4 5 6
คุณน้ำตาลอะไร
หมายเลขเลย5ค่ะ3ค่ะ
มโน
3เหมือนกันครับ
เฮ้ยมโนสู้ได้ว่ะ มโน
จักรจัน
ตอนนี้เปาจะสู้มโนไม่ได้แล้วนะ มโนเริ่มแบบมาแรงแล้วแต่มันอมนะนี่เป็นอมสกปรก มันดูดีๆ
จักรจันเอ้ยจักรจี้จังจี้
เอามาเมื่อกี้ไหนจ้ามาจี้
จักรจันมาจากไหนล่ะจักรจัน
เอาไป เมื่อกี้ไหนจ้ามาจี้ จ้ามาจี้
ที่เราบอกว่าจี้
อ่านว่า
จังจี้จังจี้
จำจี
จังจี้มะเขือเปราะแปะเลยจำจี้มะเขือเปราะแปะ
จำมาจี้
จำ
ต่อไป
จี้มะเขือไปพูดผิด
ต่อไป
280 ประกาศ
หรือจะเอาแค่10คำพอ
เอาสิ
เอา10เท่ากันดีกว่า
เย้
เอา10เท่ากัน
คุณครูตา
ป .1 10 คำป
น้ำตาลน้ำตาลน้ำตาลคุณครูตา
.2
10ครับ
10คำโอเคไหม
ทำไมถึง10
เหนื่อยแล้วคุณครูใช้เสียงเยอะเหนื่อยนักเรียนขนาดคุณครูพูดเนี่ยนะพูดเยอะๆเนี่ยเสียงมันอาจจะแหบ เป็นคออักเสบได้ใช่ไหมคะแต่ถ้านักเรียนเนี่ยลองมาพูดเหมือนครูเนี่ยนักเรียนจะเจ็บคอไหม
เค
เนี่ยคุณครูเคยให้น้ำตาลนะคะช่วยน้ำตาลให้น้ำตาลเนี่ยลองพูดน้ำตาลวันเดียวเป็นยังไงคะ เสียงแหบเราคิดดูคุณครูพูดตั้งแต่เช้านะคะยันถึงแบบเลิกเรียนเนี่ยเสียงคุณครูเนี่ย
หายเลย
มันจะหายแล้วพรุ่งนี้มันจะสอนไม่ได้ต้องทะนุถนอมหน่อยเอาแค่10 10โอเค
โอเค นับไม่ได้แต่หนูได้20
เฮ้ยปไหนแล้วเนี่ย
ป2ครับ
เฮ้ยป.1ไม่ใช่เหรอ
2
ป.1เมื่อกี้น้ำตาลมาไง อ้าวป.1 สลาม
เฮ้ยหนูเคยได้นะเนี่ย
ก
คิวคิวอำกำ
กำอะไร
รอเรือ ไม่รอ
ลอสไล
กำไรกำไร
อ้าวกำไร มาได้ยินอ่ะกำไรแล้วก็กระถินช้างนะใช่ไหมลูก
ผมก็รถถังที่มันอยู่ในกระเป๋าออกมาหัวแล้วที่จะกลับอ่ะ
ต่อไปอุ้ยใกล้แล้วอ่ะใกล้แล้วอ่ะ
เดี๋ยวสักใบนะค่ะ
เหลือ 3ใบแล้วกระถินสู้สู้ดูมือป.2
เนี่ย พวกคานจะได้5ค่ะ
หาก่อน
ได้
หาง่ายๆก่อน
ได้
เฮ้ยตรงนี้ง่ายว่ะ แค่10คำนะ
มดกัด
เอาเดินมา
มดกัด
เบื่อเบื่อจริงๆเบื่อคนนี้เก่งเหลือเกิน
น้ำตาเก่งเกินผมก็เลยตอบไม่ได้
น้ำตาลได้เท่าไหร่แล้วถึง10ยัง
ผ่านแล้ว9แล้ว
ป.1 ป.2ห้ามพูด รออะ
ละ
ละละถูกแล้วละ
โอ อายา
อย่าพูดนะละถูกแล้วคำหนึ่งยอยักษ์สระอะเร็วๆละละละ ยอยักษ์สระอะ ยอ อะอะไรนะ
ละยา
ใกล้ละใกล้ละละอะไร ละอะไรนะ
ละยา
ไม่ใช่ละยาละอะไรนะ ไม่ ยอยักษ์สระอะยออะ
ยา
ไม่ใช่ยา
ละยะ
อายาละยะออกมา เก่งมากเล
ว่าอะไรก็
ย
เป็นละยะละยะ ได้กี่แบงค์แล้ว
เฮ้ยนับที่ได้ถึง10เปล่าเร็วๆ
แปดแล้วค่ะ ผมได้
เริ่มเจ็บคอแล้วเนี่ย ต่อไปป.2
เตะขา เตะขา
คุณได้ยินเสียงกวางตุ้งก่อน
กล้ามาแต่
ตะกร้าเธอละสิเตะขาสะกดให้ฟังหน่อยป.2
ปอเอเตะขออาขา
อ่านว่า
เตะขา
ให้ไป 1,000 บาท
โอ้
คุณครูไม่รู้หรอก คุณครูไม่รู้ว่าครูหยิบแบงค์อะไรให้เพราะว่าครูหยิบแบบเนี้ย คุณครูก็ไม่ได้มองหรอกได้ไปไหนก็ไปนั่นแหละ
โอ้
ต่อไปป.1
หอย หอยค่ะ
หอหีบสระแอ อ้าวหอแอแหเฮ้ยเก่งมากอ่ะ เฮ้ย เหลือกี่คำ
เหลือหนึ่ง
ไอ้ยา จะเอา15หรือว่าเอา10คำดี10คำเฮ้ยเฮ้ย เหลือแค่เขาเหลือแค่ใบเดียวนะป.2มาต่อ นี่ง่ายอ่ะ
ถ้าปสองยังไม่มี
ง่ายคำนี้ง่ายเกิน
เยอะติดอ่ะ
อ่ะสองคนได้มาเฮ้ยเดี๋ยวคุยอ่ะ เห็นไหมเดี๋ยวคุยเพื่อนไปกินเนี่ย
โอ้
โอ้ยตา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 ยให้ไปคนละ1,000อย่าหาว่าครูลำเอียงลำข้าง คำสุดท้าย ของนาวีคำนี้ง่ายมาก
ตาเลย
ห้ามบอกนะห้ามบอกนะ
ง่าย ง่ายมาก
ฮะ
กี
สะกดให้ฟังให้ชัด
อีกีกอ อีกี
ๆไม่ใช่กิไม่ใช่สระอี
กออี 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 กออีกออี
โอ๊ยไม่เอาอ่ะไม่เอาอ่ะมีคนบอกอ่ะ
กออี
ห้ามบอกดีห้ามบอกดี หาง่ายๆก่อน เฮ้ยคำนี้ง่าย ดูดีดูดี
โลอา
ๆไม่ใช่ละ
ง่ายง่ายพี่โลอา
ลออะ
ละ
อ้าวนาวี วิได้แล้วได้กี่ใบละ
9ครับ
ผู้โชคดีคนแรก ให้เลือกเลย ไปดูใกล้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 ตากล้อง ใกล้ใกล้ตากล้อง ให้นาวีเลือกก่อนเลยมีอยู่3สีคุณครูว่าเธอต้องเรียกอันนี้แน่เลย เพราะมันมีสีนี้ใช่ไหมอ่ะ อันไหน อันนี้ ทำยังไงก่อน สวยๆแต่งตัวเรียบร้อย ผู้โชคดีอ้าวตบมือให้นาวีหน่อย
คุณก็เจอผมหน่อยไหมผมไม่
อ๋อตบมือให้นาวีนาวีเก่งมากเลย
อ๋อเจ็บแล้วเป่าได้ถ้าเขาได้เขาก็จะให้ ตัดให้
อ่ะ
ตัด
อันนี้นักเรียนมันอาจจะ ไม่ได้แพงอะไรนะคะมันอาจจะไม่ได้แพงอะไรแต่ว่าคุณครูก็อยากให้นักเรียนนะคะ เล่นเกมสนุกสนุกนะคะแต่นักเรียนได้แล้วเนี่ยจะภูมิใจมากเลยนะคะขนมอันเนี้ย ไม่ใช่ว่าจะได้มาง่ายๆเลยนะ กว่าจะได้มันยากไหม เนี่ยนักเรียนขนมอันเนี้ยเวลากินเนี่ยนักเรียนโหภูมิใจมากเลยกว่าจะได้กินเนี่ยขนมอันนี้แค่ซื้อ5บาทเนี่ยนะคะซื้อ5บาทมันเป็นเรื่องปกติใช่ไหม แต่อันเนี้ย เราไปแข่งมาชนะภูมิใจไหม ภูมิใจไหมครับพูดดังๆพูดดังๆฮะ
โอเคครับ
พูดดังๆสิคะภูมิใจไหม พูดดังๆไม่ได้ยิน
ภูมิใจครับ
อะไรของนาวีอ่ะ
นาวีพูดดังๆภูมิใจครับ
พูดดังๆเวลาเล่นอ่ะเสียงดัง
นี่ก็พูดดัง
นอกเวลาเล่นเสียงดังไหม
ขา
เนี่ยเวลาเล่น เสียงดังอ้าวขอบคุณครับที่สวย
ไม่
อ่ะ
เวลาเล่นเสียงดังเวลาให้
มองกล้องแล้วบ๊ายบาย ส่งจูบด้วย
วัน
อ่ะต่อไป
นี่ขอดูขนมหน่อย ไม่เหลือเลย คู่ขากวางตุ้งได้2,060 บาท
ป.1 ป.2 ป.2 ได้กี่แผ่นแล้ว
2 แผ่น
ได้8จองตุ้งเท่าไหร่
6ค่ะ
เหนื่อยแล้วว่า
หนูพูดเอง
ได้8เองเหรอแล้วมันจะได้รางวัลทั้ง3รางวัลแน่
โอ้
8ใช่ไหมเอาไปไวแล้วกันเนาะ
ได้ ได้หนูต้อง
ไปไว
ได้สอง
ไป
อย่าแอบดูดิ มีมะ
เดินมา เดินมาเลยให้ไว
พูดต้องไวดิพูดต้องไว ไม่ต้องมาถึงแล้วมาถึง ไม่ทันได้ยิน ยอดครับ ไม่ทันกันแล้ว
ไม่ทัน
โอเคค่ะเร็วๆค่ะ
คุณครูให้รีบเดี๋ยวน้ำตาลจะได้อีกไงเพราะว่าน้ำตาลเหลือกี่ใบ
หนึ่ง
เหลือใบเดียวถ้าคุณครูเนี่ยชูช้าน้ำตาลก็ไปกินอีก
สงสารกุ้งสาสา
วิ เอาใหม่ก่อนยาย่าเห็นยาย่าเห็น
ยาย่า
ไม่เห็นหรอกไม่เห็นหรอก
เติมเต็ม
เอาเดินมาแล้วมารับรางวัลด้วยจ้า
ทำไมอ่ะ
มาตรงนี้ ผู้โชคดีตบมือให้ เสียงเริ่มหายแล้วอ่ะเอ้ยแบบก็ไม่มีแล้วน้ำตาล
ได้หมดเลย
น้ำตาลไม่มีให้เลือกแล้วนะคะ1 ชิ้นขอบคุณค่ะ อ่ะแล้วก็ดูกล้อง ยิ้มหวานๆโบกมือบ๊ายบาย โอเคอ่ะ โอเค กวางตุ้งเหลือกี่อัน กวางตุ้งเหลือกี่อัน
ต้องเหลือกี่อัน
อะ ลดปริมาณ เอาแค่ เอา น้ำโมเหลือได้กี่อันละ
อันนี้เหรอ
ไม่ใบที่ได้อะใบ
สามครับ
ฮะ
สามค่ะ
เอาแค่7 ใบ
โอเคค่ะ
7ปั๊บแล้วก็เอาแค่7นะ7แล้วก็ ต่อด้วย7ก็ไม่รู้ว่าเท่าไหร่7นะตอนนี้กวางตุ้ง5ใช่ไหม กวางตุ้งดูดีๆไปให้ไว
ต้องดูดิ บ้านเรือน
เดินฮะ
บ้านเรือน
เดินมา บ้านเรือนบ้านเรือน
ไม่ใช่ว่าแต่
กวางตุ้งไปกินแน่รอบนี้ เอ้ยเอา เธอหลับใช่ไหมเนี่ย
คุณตุ้มได้รางวัลแล้วเหรอ โน ใครได้
เอาต่อไปคำนี้ง่ายมาก
บ้านหนึ่งแล้วครับ
คุณปริศักดิ์นั่งลง ดูดิเริ่มสอง
ไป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 
เธอไล่ใครไปเธอไล่ใครไป เธอไล่ใคร
ไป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 
คนละใบนอกจากกวางตุ้งไม่ได้เพราะกวางตุ้งไม่ไป
เอาตอนไม่ต้องบอกไม่ไปหรอ
กวางตุ้งนั่งยิ้มหวานไป
ไป
ต่อไป
เขาได้100
เฮ้ยคำนี้ง่ายๆดูดี
40 เตี๋ยว
ดูดีๆนะเดี๋ยวไม่ทันยาย่านะ คำอื่นคำอื่น
ยาย่า หัวใจ
อ้าวได้กี่ใบแล้ว
ครบเจ็ดแล้วค่ะ
เอาเดินเอาสมบัติมาด้วย
นี่เอาไปให้หมดเลย
เอาสมบัติมาด้วย
เหลืออีกหนึ่งสมบัติ เหลือ
อยากได้แบงค์ร้อยได้แต่แบงค์ 20 ตลอดเลย
สองสมบัติ สี่ ห้าหกเจ็ดเหลืออีกสามใบ
ผู้โชคดี
เอาร้อย
ผู้โชคดีมาเลยนี้ มา bye bye กล้องหน่อย
วันสุดท้ายไปเนาะ
ผู้โชคดี แล้วก็
ต่อไปก็ไม่มีใคร
ยิ้มหวาน
อีกต่อไปนี่นะคะ
โบกมือ bye bye
มโน
โอเคข้อสุดท้าย
หนูต้องได้หนู
นับก่อนได้กี่ใบแล้ว
ผมได้สี่ใบแล้วครับ
นะ
ได้สี่ใบ ได้สองใบ หนูได้สี่ใบ
ยังเก็บไว้ก่อนยัง
ได้สี่ใบ
เอาหก เอาหกใบ
ผมได้สี่ผมได้ประมาณสี่
หกใบนะ อย่ายากก็สี่เอาหกใบนะ
ผมสี่ใบ
พร้อมยัง
ผมนะครับ
พร้อมแล้วนะ โอ้ยเป่าสุดมโนไม่ได้เลยอ่ะ ดูดีๆตอนนี้
ต่อไปผมขออยู่ป.1นะครับ
เธอจะไปแข่งกับอะไรอ่ะ เธอจะไปแข่งกับปาเอนาบีเหรอ นาบีเธอมีคู่แข่งแล้วล่ะ เปาเขาจะไปอยู่ป.1แล้ว ตอนนี้ป.2ให้ลงไปอยู่ป.1ดีกว่า อ้าว
มีไปเล่นน้ำ
ดู
ไม่ลึก
ดู
โอ้มันแล้วก็เกยแล้วก็เกยเมี่ยง วิวออีบอวออีบอวิ วอวออะวิวับ
วิบวับวิบวับวิบวิบวับเอาเดินมา วิบวับวิบวับ โอ๊ยเสียงเริ่มหายละ เริ่มเสียงเริ่มไปแล้วเนี่ย ต่อไป
20เป็นวิวับวิวับ
อ่ะ
วายงองออุบอปุเอ้ย งอ งุบงิบ
อ่ะลูกเดินมาโอ้โห
ไอ้ตาเริ่มมา
โอ้ยตั้นสตาร์ทตั้นเริ่มมาแล้วตั้นแล้วตั้น
สามครับ
อีตีหนึ่งลึกตั้นเริ่มตื่นแล้วเมื่อกี้หลับอยู่ เมื่อกี้ตั้นหลับเริ่มตื่นยัง
แล้ว
ตบมือหนึ่งครั้ง หนึ่งครั้งสองครั้ง เยี่ยมเหมือนจะหลับต่อไป
มีหัวใจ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  โอ้หัวใจแล้วไปแล้ว
อ่านว่า สะกดให้ฟัง
หัวใจดี
นี่ทำไมได้แต่แบงค์พัน
เอ้า
เฮ้ย
ยังแม็ก
ได้อะไรแล้วได้อะไรแล้ว
สี่ห้า
เฮ้ย เอาละเอาละ สี่สี่สี่
สี่ กูตาย
โอ้ยตั้นมาทีเดียวสามใบอ่ะเป็นไง ดูดีๆ
ครูคะ
เอาเลย เอาเลยดู
เดี๋ยว
เฮ้ย
วอโอยโวยโวยวาย
เอาโวยวายโวยวาย
เนี่ยเหลือหนึ่ง
เฮ้ยยาย่าเหลือหนึ่ง เอาละเอาละสุดท้ายยาย่า
ครูครับผมไม่เอาแล้วผมไปปหนึ่งแล้ว ลงไปปหนึ่ง
เธอจะไปแย่งตำแหน่งของนาวีได้ไง
จบแล้ว
แต่เป้าไปอยู่อนุบาลดีกว่าว่าไม่ต้องไปแย่ง อ่ะ ตามตาม
แก้วน้ำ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 
ไม่ทันแล้วใครได้
ยาย่า
เอายายาอ้าวตบมือยายา ยายา
ผมไม่เอาแล้วผมจะไปปหนึ่ง
อ่ะขอบคุณค่ะสวย
เราจะไปปหนึ่งแล้วค่ะ
โอเคอ่ะผู้โชคดีมานี้นักเรียนเก่งทุกคนเลยเดี๋ยวมีเวลาให้กินเนาะตอนนี้ห้ามกิน นักเรียนที่หนึ่งของป.1ก็จะเป็นคุณนาวีเอาตบมือนาวีด้วยป.2ป.2คนที่ได้ที่หนึ่งนะคะ number one number one นะคะก็จะเป็นคุณ
น้ำตาล
น้ำตาลตบมือน้ำตาล ที่สองคือคุณกวางตุ้ง ที่สามคือคุณ ยาย่าตบมือ อ่ะ